สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งครับใน หุ้นจีนภาคบ่ายครับ จีนปกติมาวันละหนึ่งรอบ เมื่อเช้าสลบแล้วบ่ายจะมาหรือเปล่า ไม่ทราบนะครับ ยังไงก็ลองดูครับ ผมก็ไม่ได้พูดไงเหมือนกันครับ ในเมื่อมันไม่มานะ ปกติเช้าเอออย่างน้อยถ้าเช้ามามันก็สบายไม่ต้องตามทุนนะผมเข้าใจครับ ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับ ผมเข้าใจ เนาะบางคนเสียโอ้เสียเช้าเสียอยู่แล้ว เข้าใจครับบางครั้งทุนหมดก่อนกว่ากว่ามันจะมานะครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดขึ้นอยู่กับท่านพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามแล้วกันเนาะผมก็พูดได้เท่านี้นะครับ จีนภาคบ่ายเป็นเช่นไรนะสักครู่นะครับ จีนบ่ายจีนบ่าย จีนบ่ายหนึ่ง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  จีนบ่ายเด่นสุดสองครับผม วิ่งรูดสองน่าจะมาครับ หนึ่งสอง ศูนย์หก สี่สอง เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดสองสี่หกครับ ร้อยมัดหกครับร้อยมัดหก ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นหุ้นจีนภาคบ่ายนะครับ ก็ตอน สิบสี่นาฬิกาเรามาลุ้นกันนะ จีน จีนมันจะค้างที่บ่ายโมงสามห้าสิบเจ็ดครับบ่ายโมงห้าสิบเจ็ดแล้วอีกสามนาทีสิบสี่นาฬิกาบ่ายสองโมงมันก็จะดอดีดจะดีดนะครับ ขอให้ไปค้างครับขอให้ดีดเลยขอให้สองมาแล้วกันนะครับประมาณนี้ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆทุกท่านครับสวีดัสสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหั่งเสงครับผม